เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด
เอาละครับผมตอนนี้เข้าสู่ช่วง follower ครับผมวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่น่ารักของกันมากๆครับนั่นคือน้องเปาคร
เยั
บเย้
สวัสดีค่ะ
้ ครับ
เปาปาวลีพรพิมลนะคะ วันนี้ก็มาซ้อมเต้นกับพี่กันค่ะ
ซ้อมเต้นเต้นไม่โทร
เต้น
เออซ้อมเต้นกับพี่กันครับ
ซ้อมเต้น
เออครับผมวันนี้เต้นเพลงอะไรครับ
เต้นเพลงกันเองนะคะ
อ่าขอดูท่านิดนึงเรากันเองอยู่แล้ว
รักได้ไงนะคุณช่วยบอก อย่าลวงอย่าหลอกให้ฉันดีใจ หากฉันยืนรับไป คุณต้องรับไว้นะคุณ รักได้ไงนะคุณช่วยบอก อย่าลวงอย่าหลอกให้ฉันดีใจ นะหากฉันยืนรับไป คุณต้องรับไว้นะคุณ ได้
เรากันเองอยู่แล้ว โทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเป็นใจเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆไหม จะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที
<laughs>
เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด
ต้องบอกว่าสนุกมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่กันนะคะที่ให้หนูได้มาขึ้นคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกัน
ครับผมครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่หนูขึ้นคอนเสิร์ตเลย
โอ้ครับผม
แต่ยังไงหนูก็จะเต้นเต็มที่แหละ
ครับสำหรับพี่ก็ดีใจที่มีน้องเปาเป็นแขกรับเชิญของพี่นะครับเพราะว่าเป็นนักร้องที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้เพราะมากๆนะครับผมแล้วก็ดีใจที่จะได้ร้องเพลงลูกทุ่งด้วยกันนะครับใครที่อยากรู้ว่าลูกทุ่งเนี่ยจะเอิงเงกงึงเงกกึงขนาดไหนเนี่ยต้องไปดูกันที่ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะครับ
แน่ ค่ะก็ฝากนะคะ ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็อยากบอกว่า มีเพลงเมดเล่ที่แบบว่าสนุกมากๆนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้สนุกกันแน่นอนค่ะ
ครับ ครับรวมถึงแขกรับเชิญไล่คนอีมาครับทางคุณอาชลินณธนาครนะครับพี่โตโน่ฤทธิ์นะครับมัดมี่ พี่สนนะครับแขกรับเชิญมากมายที่จะให้ทุกคนได้สนุกสนานกันนะครับหลากหลายรูปแบบความวาไรตี้เต็มที่แน่นอนกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมและไปเจอกันที่ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ต ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ที่พารากอนฮอลล์ครับ
บอก